ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล อ่าอ่าข้างวัดเดอะซีรี่ส์สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงพอได้หัวเนื้อหาภาพและเสียงอาจจะมีความไม่เหมาะสมบ้างเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากแม่เฒ่าหรือย่าอย่างใกล้ชิด รายการนี้ไม่เหมาะสมกับคนดูชอบดราม่าเพราะไม่ได้ทำมาเพื่อความดราม่า ทำมาพอได้หัวเราะกันเฉยๆฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย
โจ้ย
ข้าวมาตามุกชูตาป่าเจ้งร้อยอยู่ลาปลามาได้ทำพิธีตอนเดียว
ไปเออไม่มามาดิ ว่าตายกันเลยมึง
ไอ้
มึงข้าวไปเลยมึงกันข้ามไปไม่ต้องหรอกกูเนี่ยอืมก็กูนายอายนี่
นู่เรามาพอดีนู่
เฮ้ย
มันตะลุยแม่นนู่บ่
นิมนต์นิมนต์เจ้าค่ะ
มาโว้เปเลย
ไม่อะ
เดี๋ยวมา
มาต้องหงนะ
เดี๋ยว อืมที่ไพ่เม็ดเร็ว
ได้ลูก
นิมนต์เจ้าค่ะ
เอา
นิมนต์เจ้าค่ะ
มนต์แกไม่ต้องกลัวได้มากับ
อืม
ไอ้ไฟ
แล้วบนทำไรอะโยม
นิมนต์เจ้าค่ะ โอ้ย อ่าปลาปี้เลยเจ้าค่ะ
เอาตอนนั้น
แล้วอาตมาเพิ่งบวชดิ
นิมนต์ กันโอ้ไปกันนังโคนนังโคนนังโคนเจ้าค่ะ
หนังโขนตะคามุน
นัง
ไอ้ยา
หนังโขน
ต้นยาลีต้นยาลีล่าจัดทั้งหมดชวดพระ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 
ไม่ใจลีล่าไม่ใจตับเป็นกับเขาดิ
เอาแต่ไอ้บอสไอ้โดเรมอนสุกิสุกะนี่ก็
ไม่ใช่ไอ้อยู่กองปลากองปลากองปลามันไม่ถึงไม่ใจปลาพี่
โอ้
อาตมาเคยอยู่กองปลา
แล้วไม่ตามมาเพื่อดิ
แล้ว
เออ
แล้วเอ็นว่าโตเคยเลวอะโยม
ตัวเคยเลยเปรียบนั่น
โอ้ตัวไอ้ลูกเกมไอ้เกมไอ้เกมจะไปเกมอยู่น้อยอย่างนี้
ตัวทำเป็นที่เอาตังโอ้
เร็วถึง
มาเยอะป่านี่
เร็วกูวิ่งตัวรับยืมที่ตา
โอ้
กูตุ่มในจูเร็วเดียว
ยืมตัวที่เจ้าค่ะ
ยืมตัวครับดิ
เออ
ไม่ใช่อาจารย์แบกอยู่คุด
ไอ้ย่าแกถึงเหลือมึง
เราแกมาหรือไม่
แก
กันบอกแกโตมารู้รู้รู้
เออนัวมาพอดีมาเลยมา
นัว
เฮ้ยยุบลาดิยุบลาดิ
ไอ้เกม
เร็วดิวะ
ไอ้เกม
เร็วเร็วเร็ว
อย่าเร็วตาเกม
เร็วเร็ว
อันหม้อ
ยังเดินช้าอยู่
ปลาไหนเก่งเลย
หม้ออย่างเด็กนี่นะโยมนะ
โอ้อย่าง
เร็วไหวจุกกันกัน
โอ้ยกูเนี่ยบ้องมันโอ้โห
โอ้
โอ้
ไม่
เออ
ว่าไร
อือ
มุนมุนมุน
ตัวเล็กกาด
มุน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 
ฮะพี่
นี่
พี่ลวง
ลีก่อน
มุนตามุนตามุนตา
มุนตา
มุน
มุนตาเต้น
มุนมุนเออ
ไอ้ เฮ้ยเด้อเฮ้ยเด้อพวกกูเฮ้ยเด้อเฮ้ยเด้อ
ไปแล้วกูเลยช่วงละปีเลย
โอ้
โอ้มานี่
หม้อปลา
ไม่อ่ะเป็นหมอบร้านไม่อ่ะ
ช่วยเด้อ เฮ้ย ช่วยเร็ว
เออ
ไอ้
โอ้ยจักริ
ไอ้วักจิตวักจิต
ขาจับหุ่นเออ
มุนผมเลยกูกินเบี้ย
เฮ้ย
โอ้ยจัง
เอาเกมกูดูเอาไอ้ลูกเกมต้นเอาไม้ต้น
เลวคือเลวเที่ยวหามึง
อืม
มึงอย่าทันแต่ยีนวด
ถ้าปัจจุบันให้หลุมนัก เฮ้ยเฮ้ยไหวเต็มขั้นนั่น
ระวังตัวใจนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่มึงไอ้ เหยียกเคยลูก
อยากดูอาชา
โอ้เรียกอาจารย์ลูกนะ
ตาตื่นตื่นอยู่นิ่งๆก่อนที่
คิดแบบบินเบื้องเลย
บินเหมือน
เดี๋ยวตาเดี๋ยวตา
ตอนเดียวตับตามอาจารย์นะลูก โอมลู
โอมลู
อามาห้าลู
อามาลู
อาโอมลู
โอมลู
อามาห้าลู
อามาลู
อันโนนกุดกู
อามากุดกู
อาจุวตายปลา
อาจุวตายปลา
อาดาวเรง
อาดาวเรง
อาดาวเลย
อาดาวข้าว
โอมพี่มา
โอมพี่มา
เกียร์
เกียร์มาเลย
ดูลูกบอลลูกลูกเร่งพี่นั่นลูกเร่งจ้าด้วยอ่ะ
มัน
ลูกเร่งดูลูกเร่ง
มันเจ็บไหม
ตอกรินน้ำจ้ากามารังมาตัวนึงใจขึ้นมาตัวนึงใจลงตอกรินน้ำ
เจ็บไม่เปียกมันเลยกูไอ้เกม
กามารังมาตัวนึงใจขึ้นมาตัวนึงใจลงว่าตามมาตามเอา
เออตัว
รินน้ำจ้า
ไอ้เกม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 
ไปอาจารย์
ลูกควันมองเม็ดไอ้เฮ้ยไม่รู้มาเลยไม่ลง
มาจริงมั้ย
โอมลูกโอมลูกอามาห้าลูก
อามาลูก
อาโอมลูก
โอมลูก
อามาห้าลูก
อามาลูก
อันโนนกุดกู
อามากุดกู
อาจุวตายปลา
อาจุวตายปลา
อาดาวเรงอาดาวเรงโอมดาวโอมดาวพี่ไม่ให้มา
พี่ไม่ให้มา
ไปปุ่นจันโตใจโอโอ
เจ็บแบบกินลูกหมากได้หน้าเว้ยเอาเดี๋ยวหัวมึง
เราอยู่นี่เดียวรู้อย่ารู้อย่ารู้อย่าดังไม่มาเร็ว
หน้าบัตรเลย
ไอ้เกมไม่มาเร็ว
และอิตาลามาบันทนบันตุนันตาลำและตาลามาบันทนดึงดึงและอิตาลามาบันทนบันตาโม
อันลิเกหูลูกโม่
บาด
ลูกว่าร่าง
ลงโดดโดดช่วยลั่น
เนี่ยเดี๋ยวมึงมึงตู้กันตู้กัน
Happy birthday พิวพิว
มึง
วักมือเลย
เฮ้ยอัน
ไม่ใจมันเลย
ใจมันเลย
ยายมีครั้งที่สอง
โม่นี่เนียน
อย่าให้มีปัญหานะโมนะ
นี่แหละ
แต่ว่าโม่คิดกันไว้เจ็บตรงนี้เหรอคะ
มึงอย่าไปตามโม่
ขาด
ขาตาคมมึงไม่ใจเลยเห็นด้วย
ของเสื่อมเรื่องของเสื่อมทักเขาว่าของดีอย่าทักของดีอย่าทัก
แม่โม่เป็นบายไม้ไว้
ของดีอย่าทักของดีอย่าทัก
การในเน่นอยู่มือ
ในในนี้รู้
นั่นเลยแบบนั้นเลย
ไอ้เกมไอ้เกมไอ้เกม
ไม่มาเจอพวกไม่มาเร็ว
มึงนี่ไอ้เกมลุงมันมึงจำได้มั้ยถ้ามึงว่าเปลือกกันเดียว
ไม่มา
ไอ้เกม
ไม่บ้าแล้ว
ไอ้เกม
ลอง
ไม่ลงไป
ไอ้ฟิวฟิว
ไม่มาเลย
ไปน้อง ไป ไปไปเร็ว
ไม่มาแล้วนะโยมนะ
ไป ไม่ใช่ ไป
ไปไม่โดนเลย ไปไม่โดนเลย ไปไม่โดดเร็วโยมมือ มาแล้วนะ กว่างตีดกว่างตั้มนะโยมนะ ใจเย็นเย็น ฮัลโหล เอ่อ หน้าว่าไม่ต้องตีดเลยนะ อาตมาจะว่าอาตมาอีไปโกนแล้วนี่ ให้ยอโอ้ย เปียกหมดแล้ว เอ้ยไปเลยโยม ฮะ โอ้ยอยากผมเวียนเปรตอยู่นี้เลย
เดี๋ยวไปใส่กันหมดต่อ กูหนังแล้ว กูหนังทำเพื่อนนี่ทีนี้โอ้ยเจ็บข้า อืมเดี๋ยวไปกันใช้อ่ะกูไม่ใจตายที่นี่ อุ้ยมานอนกันนี่ แต่ถึงมันไปกันแม่ แต่ถึงกูไปนอนกับใครอ่ะ ถึงกูไปนอนกับใคร ถึงกูนอนตรงนี้อ่ะกูก็นอนตรงนี้
ลองรักแล่ตารักกับเด็กข้างวัด เราอยู่ในวัดเรากินข้าววัดบ้านอยู่ข้างวัดเราช่วยงานวัดโน่เราไม่สนพวกคนปากจัดพอเราเด็กวัดใจชัดเจนพอเราอยู่ในวัดเรากินข้าววัดบ้านอยู่ข้างวัดเราช่วยงานวัดปากตรงกับใจแรงไม่แรงจัดพอเราเด็กวัดใจชัดเจนพอ